เอา
กินขนมกันสองคนพี่น้อง
นะ
โรตีกรอบ
เดี๋ยวไม่ขาด
เคี้ยวไม่ขาด
ฝันไม่มี
มันไม่มี แตนกิน
อมเอา อมเอาฝันไม่มีเคี้ยว
สองคนพี่น้องนั่งกินขนมกัน ก่อนฉันออกจากบ้านไปฉันก็เตรียมข้าวเตรียมมะม่วงสุกมาใส่สำรับวางไว้ให้ บอกยายแตนบอกว่าถ้ายายตื่นแล้วให้กินด้วยไม่ยอมกิน ตอนนี้กินขนมกัน โรตีกรอบกันครับอร่อยอ่ะ ยายก็หลับดี เหมือนเด็กอะแล้วก็ สองคนนั่งกินขนมแบ่งกันกินขนมเหมือนเด็กเลย